หวัดดีมีเฮียง
สวัสดีจ้าพ่อไว
เอ้ยถามหาถุงเงินเนี่ยถุงเงินไปจังไดมาจังไดคือมิดอ่อนซ่อนอยู่แท้
นี่โรงเรียนเพิ่นว่าโทรไปหาพ่อพ่อบ่รับสาย ก็ได้เลขมาพ่อเพิ่นว่าแม่โทรไปหาพ่อน่าจะออกคลิปให้พ่อ
ว้าย ก็ไปทำงานอยู่เนาะขับรถอยู่บางที่ก็ได้บางที่ก็เฮ็ดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ ก็บ่ฮู้แหล้วว่าโทรไปอันสิมีอิหยังเนาะ
เพิ่นว่าสิออกคลิปเพิ่นว่า
ติเพิ่นอยากออกคลิปแล้วบ่
เพิ่นสิออกเพิ่นว่า
โอ
ผมเงินได้เลขมา
้ เออเพิ่นไปไสเพิ่นไปเที่ยวทางใด
อันแล้ว เพิ่นไปเลขเพิ่นไปเลขนำอันนั้น เจ๊ทุ่มเพิ่น
ไปในทุ่มอีกแล้วอืม
เจ๊ทุ่มเจ๊ทุ่มเพิ่นให้มา
เพิ่น
กับปู่ภูมิอยู่อันทางใต้ทางใต้อันทางใต้เพิ่นก็ให้มาเพิ่นน่ะ
ทางใต้เด้
ทางใต้อยู่วันยายทุ่มอยู่เพิ่นน่ะมันก็มีพระใหญ่อยู่หั่นเพิ่นน่ะ มีพระมีงูเพิ่นว่างูใหญ่งูดำใหญ่เพิ่นน่ะ
ทาง
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า มานี่มานี่ อันนี้บักน้อยๆมาเพิ่นน่ะ
เออ
มานี่เพิ่นว่า บัดนี้เป็นหยังตาเพิ่นน่ะ ผมมาหายายผมเพิ่นน่ะพุ่นยายผมอยู่พุ่นโอ้ยายทุ่มบอกเพิ่นว่า ยายทุ่มมึงให้เลขกันบอกเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ครับเพิ่นว่า เนี่ยเลขไปให้แม่มึงบอกเพิ่นว่า มึงจะไปให้ไผเพิ่นน่ะเอาไปให้แม่มึงอยู่ไสเพิ่นน่ะ แม่ผมก็เป็นลูกอันนี้ยายทุ่มนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
อันเอ้ามันคือฮู้อันไปหามาให้แม่มึงเนาะเพิ่นน่ะ
เออ
มันคือหาเลขไปให้แม่มึงเนาะมึงเคยได้บ่ล่ะเพิ่นว่าโอ้ยฟังนี่ผมบ่ได้แม่ตาเพิ่นว่า
เออ
ผมนี่บ่เข้าเลยเพิ่นว่าพ่อผมจมอยู่พุ่นแม่ผมก็จมด่าผมอยู่เพิ่นน่ะ
เออ
บ่เข้าเพิ่นน่ะ
เออ
วันนี้เพิ่นน่ะตาสิบอกเพิ่นว่า
เออ
ให้มึงไปเก็บดอกไม้มาไปเพิ่นว่า
เออ
เก็บดอกไม้มาให้ตาไปเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าเก็บดอกไม้มาให้หกดอกเด้อเพิ่นว่า
อืม
หกดอกปานนี้มึงก็ ให้เก็บดอกไม้หกดอก ตาเก็บจังได๋หกดอกเพิ่นว่า เอามาไปเก็บมาหกดอกเพิ่นว่าหกดอกแล้วก็มีอีกเก้าคู่เด้อเพิ่นว่า
เออ
เอามาให้ตาเพิ่นว่า
เออ
เอามาหยังตาหกดอกก็มาให้เก้าคู่เพิ่นว่า ตาพูดจังซี่เพิ่นว่าผมโง่เพิ่นว่าผมงงเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็เลยว่าเนาะผมงงเพิ่นว่า บัดนี้ ไปเก็บมาเพิ่นน่ะ ไม่หกดอกแล้วก็มาให้เก้าคู่เพิ่นว่า
อืม
เอามาเอามาเพิ่นน่ะไปเก็บมาไปเพิ่นน่ะบักน้อยๆนี่ไปเพิ่นน่ะไปเก็บมาเพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าไปเอามากูสิบอกเลขมึงเพิ่นว่า
อืม เออ
ถ้ามึงอยากได้เพิ่นว่า บัดนี้ ให้มึงซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า ให้แม่มึงซื้อเอา64กับ16เพิ่นว่า64กับ16แม่นบ่เพิ่นว่า
เออ
อันที่ดอกไม้นั่นมันก็เอาใส่ที่หลังนะ อันที่ดอกไม้มันเก็บใส่ที่หลัง1661มึงก็เอาที่หลังเพิ่นว่า
เออ
จับใส่ที่หลังจับใส่มันเป็นน่ะ มันนี่มันเป็นจังได๋ล่ะตาเพิ่น มึงคือโง่แท้เพิ่นว่ามึงก็บอกแม่มึงติล่ะเพิ่นว่าให้มึงซื้อ691 <coughs> บอกแม่งติล่ะ691เพิ่นว่ามันออกอีหลีบ่ตา691นะ บัดนี้ ถุงเงินก็เลยว่าเลยบอกให้ยายทุ่มฟังยายทุ่มเลยว่า แม่นเพิ่นบอกเลขอันถุงเงินบ่ลูกเพิ่นว่า
อ๋อ
มันเป็น96บ่เพิ่นว่าตั้งยายทุ่มมันว่า
เออ เออ
มันเป็น96บ่ถุงเงินว่าซั่นว่าจะเป็นดันตามันบอกซั่นบ่ลูก จักเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกว่าเอาดอกไม้มาหกดอกแล้วก็ไปเอาอีกเก้าคู่เพิ่นว่ามาให้ตาเด้อเพิ่นว่า กลับไปเพิ่นว่า ไปกลับไปไปเก็บมาเพิ่นว่า บัดนี้สิบอกเลขมึงเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ตาคนนั้นมันก็ได้บอกเลขถุงเงินเพิ่นแม่ยายเพิ่นว่า อันเอ้า อัน มื้อนั้นนั่นคนมาหลายตัวเราแม่นเพิ่นให้เลขเขาเจ้าบอกเพิ่นว่าคนหลายหลายเพิ่นว่า
เออ
ไปหาปู่ดำนั่นเพิ่นว่า บัดนี้ถุงเงินก็เลยว่าเลขอิหยังล่ะยายเพิ่นว่าเขาให้มาอัน661เลยล่ะถุงเงินว่าซั่นว่า เอ้าตานั่นตามันก็บอกถุงเงินคือกันเนี่ยยายเพิ่นว่า16เพิ่นว่ามันคือกลับกันนะยายเพิ่นว่าตัวเดียวกันนั่นละเพิ่นว่าตั้งยายเพิ่นว่า
อืม เออ
ตัวเดียวกันละถุงเงินเพิ่นว่า บัดนี้ตาเพิ่นก็บอกอีกได้อันยายเพิ่นว่า64เพิ่นว่า
อืม
เอ้ามันคือหลายตัวแต่ถุงเงินทั้งยายเพิ่นว่าจักตาเพิ่นให้อันถุงเงินทั้งสัตว์เพิ่นว่า
อืม
มันปู่อีกองค์หนึ่งเพิ่นว่ามันมีปู่เฒ่าอยู่หั่นองค์หนึ่ง
เออ
ปู่เฒ่าๆอันเพิ่นว่าอันหนวดยาวๆเพิ่นว่า
อืม
ปู่เฒ่าๆหนวดยาวๆแม่ๆเพิ่นนั่งอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า นั่งหั่นเพิ่นก็เลยว่า มานี่ตาสิบอกเลขบัดบักหลามานี่มานี่มานี่เพิ่นว่าตานั้นมาให้คิวดอกมานี่เพิ่นว่าตาสิให้เองเพิ่นว่า ให้ตัวใดล่ะ ให้ตัวเงินตัวใด92เพิ่นว่าเอ้า มันคือสิหลายตัวแต่ตัวเงินก็เลยว่าสิบ่หลายแม่มันคนละคนเพิ่นว่า
อืม
เนี่ยก็เลยว่าเอ้า แม่สิซื้อจังได๋ลูกมันหลายตัวโพดสิเอาตัวเดียวตัวเดียวเอาตัวเดียวมาก็เลยว่า แม่ก็ซื้อเอา96เพิ่นว่า96เพิ่นว่า แล้วก็โตแม่อันโตเงินไปอยู่นำรถนั่นแม่มันก็บ่ออกได้แม่เพิ่นว่า แม่มันออกได้เพิ่นว่า9229นั่นมันออกเพิ่นว่า ตาเพิ่นก็บอก92เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะโอ้ยย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาอยู่ตัวนี้ เลขเพิ่นน่ะ เลขยายทุ่มก็ให้มา61มันเลขปู่นั่นก็ว่าให้64มันเลขอันก็ให้996มันมีแค่นี้แม่พ่อเพิ่นให้แต่นี้
อืม อืม
เพิ่นได้มาเท่านี้ล่ะ เฮียงก็เลยว่าเฮียงก็เลยเขียนไว้ว่าถุงเงินมันออกแท้บ่ล่ะลูกจักเพิ่นให้จังซี่แม่เพิ่นว่าลองเบิ่งเพิ่นว่า
อืม เออคือปู่เพิ่นให้ถุงเงินที่แรกนี่ เพิ่นบอกให้เก็บดอกไม้มาหกดอก
เออต้องไปโมกดอก
เออบัดนี้ก็ไปเก็บ
ไปเก็บอีกอันนี้เก้าคู่
ไปเก็บอีกมาเก้าคู่
เออเก้า
เก้าคู่นี่มันเป็นเก้าสองตัวเด้
จังได๋มันเก้าตัวเดียวตัวเก้าคู่
เก้ามันคู่เด้เพิ่นเป็นบอกว่าเก้าคู่เด้ เออ
มันเก้าคู่
เออเก้าคู่มันก็เก้าสองตัวนั่นล่ะ
เก้าสองตัวแม่น สองเก้าเก้าสอง
เออเก้าเก้าสองสองเก้าก็ได้เก้าเก้าก็ได้
เออเอออืม
อืมเพราะว่ามันเป็นเก้าสองตัว
เออ
อืม มันเป็นฮอดเก้าเก้าก็ได้แต่ว่าเลขเพิ่นให้บอกว่าเป็น691หมดติ
จังเหลือ อืม691พุ่นน่ะ
อืม โอ้แปลออกหลายบาทนี่เต็มหน้ากระดาษ
สิละเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
เออแต่ผู้หนึงนั่นเพิ่นก็ยังบอกให้ปริศนาว่าผู้นั้นบอกบ่ถูกแม่นบ่ล่ะปู่บอก92 มันก็เป็นเก้าสองตัวคือกัน
เออ เออ เออ
เออ ก็เป็นเก้าสองตัวเก้า
มีพระมีอันปู่องค์หนึ่งพุ่นน่ะอันที่ว่าหนวดยาวๆพุ่นน่ะ
เออ เออ
อันปู่นั่นว่าบ่ถือบ่ถือดอกเพิ่นว่าบัดนี้ปู่สิให้ตัวนี้เพิ่นว่า
ผู้ เออ เออ
92เพิ่นว่า
เออเป็นปู่ชีปะขาวผมยาว
เออบ่ฮู้แต่ว่าอันหนวดยาวๆเพิ่นว่า
ผมยาวหนวดยาวอยู่หั่นมันมีปู่ชีปะขาวองค์หนึ่งอยู่หั่น
บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นบอกจั่งซั้นบัดนี้กูสิบอกมึงเพิ่นว่าน้อยๆเพิ่นว่า
เออ
ปู่นั่นบอกบ่ถือดอกมื้อนี้ตาสิบอกเพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นมาสอนให้ฟังนะ
เออ
บัดนี้ยายทุ่มก็บอกมา61กับ46
เออ
เออ
64
ใจลาเลขเพิ่นน่ะ
เออ
มันก็ตรงกับเลขกันนั่นคือ29แล้วเนาะ
เออกับ699อืม
เก้าคู่เพิ่นว่า
เออมันเป็น699 นั่นล่ะ
มื้อนี้เพิ่นน่ะ ตาบ่บอกบ่ถือดอกมื้อนี้ตาสิบอกเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเลยว่า จังได๋ล่ะตาเพิ่นว่าผมงงเพิ่นว่า
อืม
อันยายทุ่มก็เลยว่าเพิ่นบอกก็ไปซื้อเบิ่งเพิ่นว่าบอกแม่เฮียงซื้อเด้อล่ะเพิ่นว่า
เออ เขาความหมายของเพิ่นแต่ว่าถุงเงินตีบ่ออก
เลยไปบอก ถุงเงินตีบ่ออก
อืม
มันก็เลยมาบอกยายทุ่มฟัง
เออ
ยายทุ่มก็เลยบอกเพิ่นฟัง ยายทุ่มก็ว่าให้ไปซื้อเบิ่งให้แม่ไปซื้อเบิ่งลูกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมเออ
ก็คือ4คือ34 43นั่นล่ะ
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้
คือมันเป็น เลขตัวนี้คือ691หรือ699แม่นบ่
โมโหกันแล้วเขียนเบิ่งติ
อืม
จะดองซั่นเนาะก็แปลบ่เป็นคือกัน
เออ
มันออกแบบนั้นเนาะ
เอาเขียนตามเพิ่นเว้าล่ะเพราะว่า ดอกไม้หกดอก ไปเอามาอีก
ได้หกดอก
ไปเอามาอีกเก้าคู่
ไปเก่าคู่มันหกก็หกเก้าป่ะ
อืม มันก็เป็น699หรือแต่เพิ่นว่า เพิ่นบอก61 961 เออเพิ่นบอกว่า6
เออเพิ่นบอก 61
691สามตัว
เออเออ
อืม
691
เออ ก็มีตัดสองตัวมันก็มี961 91แล้วก็มี69
อืม แต่ว่าเพิ่นบอกจั่งซั้นเนาะ
เออแล้วก็มี99คนตัว
เก้าเก้ามันยังบ่มีแล้วอยู่นี่
อ๋อมันเป็นจังซั่นเด้เพราะว่าเลขเพิ่นมาจังซั่น เฮาฟังเอาตามนั้นแล้วก็มีปู่องค์หนึงว่าเพิ่นว่าอันผู้นั้นบอกว่าถูกดอกของปู่นี่92แม่นบ่
เออ
อืม อืม92ของยายทุ่มนี่64
ที่ทุ่ม64
อืม
64กับ61
61เนาะ61มีแล้วยังมีแล้วเออเลขบ่หลายตัวเบิ่งไปเบิ่งมาก็เลขเพราะนั่นอยู่ แต่ว่ามันมีสิอยู่หั่นมีสามปูบ่
มีสามคู่
มีสามปู
อืม
อืม
92
อืม
แล้วก็64 61
อืม64 61กับ91
67ซั่นจ้ะ
เออเพราะว่า มี61ต้องมี 91 ความนี้เพราะว่าเพิ่นบอกที่แรกว่ามี691กันบ่ล่ะ
67 เลยจ้ะ เออ67 นำ
691ก็ตัดออกสองตัวก็มี61กับ91กับ66
อืมอืม
เท่านั้น อันนี้เป็นเลขของถุงเงินแม่นบ่
แม่นตัวนี้ของถุงเงิน
อืม ถุงเงินไปหาปูชีปะขาว
ไปหายายทุ่ม
หายายทุ่มแล้วก็ไปเห็นปูชีปะขาวปูชีปะขาวได้บอกเลข
เออไปหา ไปเห็นดันปูชีปะขาวกับปูหยังดอกเพิ่นว่า
เออ เออเพิ่นก็เลยบอกเลขมา
ปูดำ
อืมอืม
เออปูดำกับปูชีปะขาว
โอ้ปูดำก็ชีปะขาวติ
เออปูดำนึกว่าที่ว่าเพิ่นบอกว่า
อืมโอ้ อืม
เถียงกันน่ะ
เอออืม อืมเป็น
ปูนั่นบ่บอกเลขบ่ถูกดอกมันนี่ตาสิบอกเพิ่นว่าชีปะขาวนั่นว่า
โอ้โอ้อืม
เพราะปู่ดำบอกเลขบ่ถือ
เออ
ปู่ชีปะขาวนั่น บ่ดังว่านี่ตาสิบอกเพิ่นว่า
โอ้อืม
ปู่ดำบ่บอกบ่ถือดอกเพิ่นว่าจังซี่
เออเออ
วันนี้ตาสิบอกเพิ่นว่า
อืม
ตา ปู่ชีปะขาวนั่นบอกกัน92
เออ
อัน ปู่ดำนั่นเพิ่นบอกอันนั้น
เอ้าลืมลง92ตัวนี้ไหม
เนาะปริศนา
โอ้ย เออลืมลง92ให้ FC มีแต่91 92นะครับเด้อ FC กับผม
อยู่นี่บ่มี91เด้
เออ
อยู่นี่มีแต่61เด้นี่
เออ
61 62อันนี้92
92ครับพี่ครับผม
61อยู่นี่
92ตัว699เอาวงไว้รถละเพราะว่าปู่ชีปะขาวเพิ่นบอกว่า92เนาะ
92
เออนะ
บัดนี้ก็ปู่ดำเพิ่นบอกอันปริศนา
เออ
6แล้วก็หกเอาดอกไม้มา6ดอก
เออไม่หกดอก
บัดนี้ก็ไปเก็บดอกไม้มาอัน
เก้าคู่
เก้าคู่
เออเก้าคู่มันคือเก้าสองตัวนั่นล่ะเก้าคู่อืม
บัดนี้ถุงเงินก็งง
เออ
งงก็เลยไปหายายเพิ่น
เออ
ยายเพิ่นก็เลยว่าตาเพิ่นให้จังซั่นก็เก็บเอาจังซั่นล่ะลูก
เออเอาเพิ่นที่แรกเพิ่นบอกว่าอันสิบอกเลขกันเพิ่นบอกตัวไหนซั่นน่ะปู่ดำ
มันสิ ปู่ดำเพิ่นบอกสิบอกเลขกันตัวเงินบ่
เออเพิ่นว่าเพิ่นบอก
เพิ่นบอกกัน0 0อันนี้98
เอ้า098มาใส่
จะเรียกว่า098
บ่691ว่าซั่นติที่แรกได้ยินว่า691ได้ล่ะที่เอา
098
ดอกไม้เอาหยังมาให้เรียบร้อยแล้วไหม
ก็นั่นอันนี้เฮียงว่าผิด
ฮะ
เฮียงว่าผิด
บ่ผิด
เออเขียนลงบ่เนี่ย
เอ้า บาด ไปเขียนลงกันตัวเนาะ
เขียนลงก็เขียนลงกันผิดก็เขียนลงไปหาบอก
เออตัวใดก็
098ก็ยังว่า
098เอาบาดนี้เอา FC ครับปู่ดำบอกเพิ่นบอก098นี่
ปู่ดำมันบอก098
โอ้อืมเอามันส่งคือหลายระบาดนี่
เขียนไว้ลูก
เอาครับ FC ครับมี
แต่ชุดนี้เพิ่นได้ปู่ดำปู่ชีพขาวเพิ่นได้มา
ปู่ดำปู่ชีปะขาวปู่ชีปะขาวนี่บอก92ตัวเดียว
92ตัวเดียว
อืม
ปู่อันนั้นชีพขาวเพิ่นบอก92
เออแต่ว่า
ปู่ดำนั่นเพิ่นบอกอันนั้นอิหยัง90 098บ่
เออ
ยังก็บ่รู้กัน
เออ098แต่ว่า691กับ699นี่เฮาตีเอาซื่อๆเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้เก็บดอกไม้มา6ดอก
ตีซื่อๆปริศนา เออเป็นปริศนา
กับอันไปเก็บมาทีหลังให้เก็บมาเก้าคู่
เออเพิ่นก็ตีขึ้นตีลงเนาะมัน 99 66เนาะ
อืม เออ เออเออ
ที่ว่าเลขสองตัวแหม
เออเอา FC ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าแม่เฮียงเพิ่นก็เว้าตามน้องถุงเงินไปหาปู่ปู่บอกมาเนาะครับเนาะปู่บอกมาก็เลย
ปู่บอกมาปู่ชีพขาวกับปู่ดำ
ปู่ชีปะขาวกับปู่ดำบอกมาคนละตัวเดียวกันล่ะครับ FC ครับ699กับ6992 699 กับ 692 นะครับ ว่าตัวเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่ามันเก้าคู่นะครับ เอฟซีครับ เก้าคู่มันต้องมีเก้าสองตัวเป็นคู่กันมา หรือบ่ซั้นก็ 9 2 18 ก็แล้วแต่เอฟซีสิตีเอา แต่ว่าปู่ดำมาบอกว่าให้
เนาะ ปู่ดำว่าจั่งซั้นเนาะ
ปู่ดำนี่ให้ 098 กับ 92 แม่นบ่
แม่น
โอ้ อันนี้ของปู่ดำ 098 กับ 92 นะครับ เอฟซีครับผม ก็ครับ ติดตามน้องถุงเงินไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าอาจสิเหลือหน่อยลงไปเรื่อยเนาะครับ ว่าสิย้ำตัวใด แต่ว่าน้องถุงเงินเพิ่งไปหาปู่ดำมา ไปหายายทุ่มมา เพิ่นก็เลยเอาเลขมาบอกตัวนี้ครับ เอฟซีครับ ฟังให้ละเอียดนะครับเด้อ เอฟซีครับ อย่าเลื่อนผ่าน เพราะว่าต้องฟังให้ละเอียดนะครับเนาะ เอฟซีครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณมีแฮงหลายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ